สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ลุงพลป้าแต๋นทุกๆคนนะคะ ตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนแนวใหม่แล้วนะคะยูทูบเบอร์ของเรานะคะ ก็มีการนะคะ นี่อันนี้ใครนะ บ่าวนุ นะคะบ่าวนุก็ขึ้นไปไถนานะคะ ไถนาเพื่อจะทำแปลงผัก ก็ป้าเขาจะให้คนละแปลงละแปลงละแปลง ก็เป็นสิ่งดีนะคะ FC เป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ เป็นอะไรที่แบบไม่ตรงไป มีปัญหากับพวกเปรตสัมภเวสีนะคะ FC เราก็ทำของเราเมาะๆแม่ๆไปนะคะ จนกว่าลุงพลก็นะคะจะได้ ไป ขึ้นศาลอีกรอบหนึ่งนะคะศาลอุทธรณ์นะคะ FC นะคะ เป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแต๋นของเรานะคะป้าแต๋นก็อยากจะอยู่เมาะๆแม่ๆโดนมาเยอะแล้วนะคะ FC โดนกลั่นแกล้งสารพัดสารเพ ผลสุดท้ายกลัวยูทูบเบอร์นะคะลุงพลกับป้าแต๋นเนี่ยกลัวยูทูบเบอร์ไม่มี YouTube ถ่ายทำนะคะพยายามที่จะหาอะไรก็ได้นะคะ ให้ YouTube นะคะ ให้ YouTube มาทำ เห็นไหมคะ นี่ YouTube ก็คนละ นะคนละแปลง ใครอยากจะปลูก อะไรก็ได้ ป้าบอกว่าแล้วแต่ ถ้าใครมีความสามารถที่จะปลูกอะไรก็ได้นะ บางคนก็ปลูก เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าผักคะน้า กวากวางตุ้งก็ว่าไป ผักเยอะแยะที่ตลาดนะคะ FC ก็ไปเอาเมล็ดเนี่ยมาปลูกมาโรย แปลงใครแปลงมันนี่ไง อย่างบ่าวนู้เนี่ยเห็นไหมเขาทำเนี่ยเขาเกรดเสร็จแล้วเนี่ย เอาใครเลือกเอา ใครจะเอาทางไหนล่ะ เห็นไหมคะ FC นี่ เห็นไหม นะ แล้วก็จะมีคลิปสนุกสนาน นะคะ สนุกสนานมีความสุขในหมู่บ้านจำปาดงนะคะ เปรตก็มาด่าไม่ได้แล้วนะคะ FC เห็นไหม เนี่ยลุงพลอยู่ม่อๆแม่ๆลุงพลป้าแต๋น นะคะไอ้พวกจับจ้องก็จ้องจะหาเรื่องหาราว เราทำในสิ่งที่ดีนะคะ ลุงพลก็เป็นคนที่น่าสงสารช่วงนี้โอ้ย เราก็พูดไม่ออกนะคะ FC ถูกกระทำย่ำยีชิบหายเลย นะคะ นั่นแหละ นะคะเนี่ยเห็นไหม เขาเรียกว่าอะไร พัฒนาฝีมือในการใช้แรงงานตัวเอง เพื่อ ปลูกผักสวนครัวไปประกอบเป็นวิชาชีพให้กับตัวเอง ถูกไหมคะ FC นี่ เวลาตัวเองเนี่ยไปซื้อที่ซื้อทางเนี่ยจะได้ปลูกผักขายได้ ใช่ไหมคะ FC ก็เป็นสิ่งดีนะ เรียนรู้กันไป ใช่ไหมคะ เนี่ย นี่แหละค่ะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะคะมีการร่วมกันพัฒนาทำผักสวนครัวปลูกผักนะคะ FC ใครถนัดปลูกอะไรอ่ะคนไหนเอาคนนี้แปลงหนึ่งคนนี้แปลงหนึ่งอ่ะแม่ดาแปลงหนึ่งใช่ไหมคะแม่ดาก็จะปลูกอะไรปลูกผักบุ้ง นะคะผักบุ้งหวาน บางคนก็ปลูกอะไรอีก มันมีหลายผักนะคะ FC สามารถปลูกได้เยอะ นะคะ ทำอะไรก็ได้นะคะทำอะไรก็ได้ที่ สามารถทำให้เราได้กินด้วยเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อประหยัดงบประมาณประหยัดเงินด้วยนะคะช่วงนี้ลุงพลก็ไม่มีเงิน ฝากสนับสนุนสินค้าเป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ FC เพราะว่าหลังจากนี้ต่อไปก็ต้องใช้เงินอีกมากมายเพื่อต่อสู้ศาลชั้นอุทธรณ์ต่อนะคะ ว่าศาลชั้นอุทธรณ์จะเป็นยังไง นะคะศาลชั้นอุทธรณ์มั่นใจนะ นางฟ้าก็มั่นใจนะคะว่าลุงพล ต้องผ่านแน่นอน ทำดีได้ดีไอ้พวกทำชั่วมันก็จะได้ชั่ว นะคะ FC ก็เป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ทุกช่องนะคะแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ป้าแตนกับลุงพลด้วยนะคะที่ออกมาสร้างสีสันให้กับยูทูบเบอร์ทุกคนเพราะว่าหนึ่งจะต้องทำไร่ทำนาปลูกผักสวนครัวนะคะแอนทำอะไรแอนทำอะไรแอนก็รดน้ำต้นไม้ นะคะมีความสุขไปวันๆหนึ่งเราไม่ต้องไปอะไรดราม่าก็เยอะนะคะแต่ก็อย่าบอกนะไม่ได้หยุดฟาดนะจ๊ะฟาดเหมือนเดิมนะคะแต่ฟาดเบานิดนึงเราก็จะมาวิเคราะห์นิดหน่อยวิเคราะห์นิดหน่อยนะคะ FC ก็บอสก็จะพาไปดูบริเวณรอบๆนะคะว่า ในการที่จะมีการปลูกผักสวนครัวเนี่ย บอสจองไว้กี่ที่ล่ะบอสน่าจะจองไว้1แปลงก็บอกว่าขอใหญ่สุดโอ้แปลงเล็กๆก็ไม่เอาอีกบอสก็จะเอาแปลงที่ใหญ่สุดอีกโอ๊ยตายแล้วทำไหวหรือเปล่า นะใช่ไหม FC ทำไม่ไหวก่อนแล้วไปขอป้า นะคะ มีการขอแปลงใหญ่ๆด้วยนะพุทโธเดี๋ยวก็ดูนะคะ FC ว่าใครจะมีฝีมือในการปลูกผักได้ดีกว่ากันมันก็เหมือนการแข่งขันอย่างหนึ่งนะ FC ในการที่ปลูกพืชสวนครัวเนี่ยถูกไหมคะ นั่นแหละ นะคะ FC เกือบ100ท่านเลยนะ เห็นไหมคะสิ่งดีๆก็เข้ามาเรื่อยๆมี FC มาไม่ขาดสายไม่ขาดระยะเลยนะคะ FC ก็จะมีการลำนะมีการลำถวายองค์ปู่ปริจิตร นะคะ สวยงามมาก นะที่จำปาดงนะคะ FC สวยงามจริงๆมีทั้งหมด99ท่านนะเพื่อที่จะมาลำแก้บนนะคะ FC เห็นไหมคะ สวยงามองค์ปู่ปริจิตรแล้วก็สวยงามสะพรั่งนางรำก็สวยมีทั้งสีแดง เอ้ยไม่ใช่สิมีทั้งสีน้ำเงินนะคะมีสีเหลืองแล้วก็สีเหลือง นะคะ เห็นไหมสีเหลืองเสื้อสีเหลืองผ้าสบายคนละส่วนนะคะผ้าละใบก็คนละสี นะคะเห็นไหม แต่สีชมพูก็งามนะคะอุ้ยงามทุกชุดเลยค่ะ นะคะสวยงามสวยมากๆเลย FC นะคะมีแต่สิ่งดีๆที่เข้ามานะคะนางรำก็มาลำ99 คน นะคะ FC ก็สาธุสาธุก็เป็นกำลังใจให้กับลุงด้วยนะคะฝากสนับสนุนสินค้า นะคะฝากสนับสนุนสินค้าทุกอย่างของลุงนะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนด้วยให้สู้ต่อไปนะคะลุงก็ไม่อยากจะออกมาจากบ้านเลยนะคะมีแต่ดราม่าทั้งนั้นอยากจะให้ลุงเนี่ยเก็บตัวไว้นะคะเขาเรียกว่าปิดวาจาดีกว่านะคะ FC ก็ให้ยูทูบเบอร์เนี่ย เป็นคนประสานงาน นะคะให้ บอสนาทีจัดการนะคะก็โอ้สวยงามจริงๆนะคะ FC สวยจริงๆสวยจริงๆนะคะ อยากให้มาแบบนี้บ่อยๆนะคะ เห็นไหมสวยมากสวยอลังการ สวยงามนะคะแล้วก็รำเนี่ย พร้อมเพรียงกันมากเลยนะคะย่าชีก็เห็นไหมอันนี้ย่าชีนะคะย่าชีก็นำร่องค่ะนำร่องในการรำนะคะ FC แล้วก็ น่าจะมี น้องมนด้วยนะแต่น้องมนอยู่ตรงไหนเนาะ ไม่เห็นแก้บนนะคะมีนางรำมาแก้บน99ท่าน นะคะ FC เกือบ100ท่านเลยนะ เห็นไหมคะสิ่งดีๆก็เข้ามาเรื่อยๆมี FC มาไม่ขาดสายไม่ขาดระยะเลยนะคะ FC ก็จะมีการรำนะมีการรำถวายองค์ปู่ปริจิตร นะคะ สวยงามมาก นะที่จำปาดงนะคะ FC สวยงามจริงๆมีทั้งหมด99ท่านนะเพื่อที่จะมาลำแก้บนนะคะ FC เห็นไหมคะ สวยงามองค์ปู่ปริจิตรแล้วก็สวยงามสะพรั่งนางรำก็สวยมีทั้งสี แดงเอ้ยไม่ใช่สิมีทั้งสีน้ำเงินนะคะมีสีเหลืองแล้วก็สีเหลือง นะคะ เห็นไหมสีเหลืองเสื้อสีเหลืองผ้าสบายคนละส่วนนะคะผ้าละใบก็คนละสี นะคะเห็นไหม แต่สีชมพูก็งามนะคะอุ้ยงามทุกชุดเลยค่ะ นะคะสวยงามสวยมากๆเลย FC นะคะมีแต่สิ่งดีๆที่เข้ามานะคะนางรำก็มาลำ99 คน นะคะ FC ก็สาธุสาธุก็เป็นกำลังใจให้กับลุงด้วยนะคะฝากสนับสนุนสินค้า นะคะฝากสนับสนุนสินค้าทุกอย่างของลุงนะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนด้วยให้สู้ต่อไปนะคะลุงก็ไม่อยากจะออกมาจากบ้านเลยนะคะมีแต่ดราม่าทั้งนั้นอยากจะให้ลุงเนี่ยเก็บตัวไว้นะคะเขาเรียกว่าปิดวาจาดีกว่านะคะ FC ก็ให้ยูทูบเบอร์เนี่ย เป็นคนประสานงาน นะคะให้ บอสนาทีจัดการนะคะก็โอ้สวยงามจริงๆนะคะ FC สวยจริงๆสวยจริงๆนะคะ อยากให้มาแบบนี้บ่อยๆนะคะ เห็นไหมสวยมากสวยอลังการ สวยงามนะคะแล้วก็รำเนี่ย พร้อมเพรียงกันมากเลยนะคะย่าชีก็เห็นไหมอันนี้ย่าชีนะคะย่าชีก็นำร่องค่ะนำร่องในการรำนะคะ FC แล้วก็ น่าจะมี น้องมนด้วยนะแต่น้องมนอยู่ตรงไหนเนาะ ไม่เห็นยะเลยนะคะ FC ก็จะมีการรำนะมีการรำถวายองค์ปู่ปริจิตร นะคะ สวยงามมาก นะที่จำปาดงนะคะ FC สวยงามจริงๆมีทั้งหมด99ท่านนะเพื่อที่จะมาลำแก้บนนะคะ FC เห็นไหมคะ สวยงามองค์ปู่ปริจิตรแล้วก็สวยงามสะพรั่งนางรำก็สวยมีทั้งสีแดง เอ้ยไม่ใช่สิมีทั้งสีน้ำเงินนะคะมีสีเหลืองแล้วก็สีเหลือง นะคะ เห็นไหมสีเหลืองเสื้อสีเหลืองผ้าสบายคนละส่วนนะคะผ้าระบายก็คนละสี นะคะเห็นไหม แต่สีชมพูก็งามนะคะอุ้ยงามทุกชุดเลยค่ะ นะคะสวยงามสวยมากๆเลย FC นะคะมีแต่สิ่งดีๆที่เข้ามานะคะนางรำก็มาลำ99 คน นะคะ FC ก็สาธุสาธุก็เป็นกำลังใจให้กับลุงด้วยนะคะฝากสนับสนุนสินค้า นะคะฝากสนับสนุนสินค้าทุกอย่างของลุงนะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนด้วยให้สู้ต่อไปนะคะลุงก็ไม่อยากจะออกมาจากบ้านเลยนะคะมีแต่ดราม่าทั้งนั้นอยากจะให้ลุงเนี่ยเก็บตัวไว้นะคะเขาเรียกว่าปิดวาจาดีกว่านะคะ FC ก็ให้ยูทูบเบอร์เนี่ย เป็นคนประสานงาน นะคะให้ บอส บอสนาทีจัดการนะคะก็โอ้สวยงามจริงๆนะคะ FC สวยจริงๆสวยจริงๆนะคะ อยากให้มาแบบนี้บ่อยๆนะคะ เห็นไหมสวยมากสวยอลังการ สวยงามนะคะแล้วก็ลำเนี่ย พร้อมเพรียงกันมากเลยนะคะย่าชีก็เห็นไหมอันนี้ย่าชีนะคะย่าชีก็นำบางคนก็ปลูก เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าผักคะน้า กวากวางตุ้งก็ว่าไปผักเยอะแยะที่ตลาดนะคะ FC ก็ไปเอาเมล็ดเนี่ยมาปลูกมาโรยแปลงใครแปลงมันนี่ไง อย่างบ่าวนู้นเนี่ยเห็นไหมเขาทำเนี่ยเขาเกรดเสร็จแล้วเนี่ยเอาใครเลือกเอาใครจะเอาทางไหนล่ะ เห็นไหมคะ FC นี่ เห็นไหม นะแล้วก็จะมีคลิปสนุกสนาน นะคะสนุกสนานมีความสุขในหมู่บ้านจำปาดงนะคะเพจก็มาด่าไม่ได้แล้วนะคะ FC เห็นไหม เนี่ยลุงพลอยู่ม่อๆแม่ๆลุงพลป้าแตน นะคะไอ้พวกจับจ้องก็จ้องจะหาเรื่องหาเรา เราทำในสิ่งที่ดีนะคะลุงพลก็เป็นคนที่น่าสงสารช่วงนี้โอ้ย เราก็พูดไม่ออกนะคะ FC ถูกกระทำย่ำยีชิบหายเลย นะคะ นั่นแหละ นะคะเนี่ยเห็นไหม เขาเรียกว่าอะไร พัฒนาฝีมือในการใช้แรงงานตัวเองเพื่อ ปลูกผักสวนครัวไปประกอบเป็นวิชาชีพให้กับตัวเองถูกไหมคะ FC นี่ เวลาตัวเองเนี่ยไปซื้อที่ซื้อทางเนี่ยจะได้ปลูกผักขายได้ใช่ไหมคะ FC ก็เป็นสิ่งดีนะเรียนรู้กันไป ใช่ไหมคะ เนี่ย นี่แหละค่ะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะคะมีการร่วมกันพัฒนาทำผักสวนครัวปลูกผักนะคะ FC ใครถนัดปลูกอะไรคนไหนเอาคนนี้แปลงหนึ่งคนนี้แปลงหนึ่งแม่ดาแปลงหนึ่งใช่ไหมคะแม่ดาก็จะปลูกอะไรปลูกผักบุ้ง นะคะผักบุ้งหวาน บางคนก็ปลูกอะไรอีก มันมีหลายผักนะคะ FC สามารถปลูกได้เยอะ นะคะ ทำอะไรก็ได้นะคะทำอะไรก็ได้ที่ สามารถทำให้เราได้กินด้วยเราจะได้ไม่ต้องไปซื้อประหยัดงบประมาณประหยัดเงินด้วยนะคะช่วงนี้ลุงพลก็ไม่มีเงิน ฝากสนับสนุนสินค้าเป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ FC เพราะว่าหลังจากนี้ต่อไปก็ต้องใช้เงินอีกมากมายเพื่อต่อสู้ศาลชั้นอุทธรณ์ต่อนะคะ ว่าศาลชั้นอุทธรณ์จะเป็นยังไง นะคะศาลชั้นอุทธรณ์มั่นใจนะ นางฟ้าก็มั่นใจนะคะว่าลุงพล ต้องผ่านแน่นอน ทำดีได้ดีไอ้พวกทำชั่วมันก็จะได้ชั่ว นะคะ FC ก็เป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ทุกช่องนะคะแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ป้าแตนกับลุงพลด้วยนะคะที่ออกมาสร้างสีสันให้กับยูทูบเบอร์ทุกคนเพราะว่าหนึ่งจะต้องทำไร่ทำนาปลูกผักสวนครัวนะคะแอนทำอะไรแอนทำอะไรแอนก็รดน้ำต้นไม้ นะคะมีความสุขไปวันๆหนึ่งเราไม่ต้องไปอะไรดราม่าก็เยอะนะคะแต่ก็อย่าบอกนะไม่ได้หยุดฟาดนะจ๊ะฟาดเหมือนเดิมนะคะแต่ฟาดเบานิดนึงเราก็จะมาวิเคราะห์นิดหน่อยวิเคราะห์นิดหน่อยนะคะ FC ก็บอสก็จะพาไปดูบริเวณรอบๆนะคะว่า ในการที่จะมีการปลูกผักสวนครัวเนี่ย บอสจองไว้กี่ที่ล่ะบอสน่าจะจองไว้1แปลงก็บอกว่าขอใหญ่สุดโอ้แปลงเล็กๆก็ไม่เอาอีกบอสก็จะเอาแปลงที่ใหญ่สุดอีกโอ๊ยตายแล้ว